คนด้วย วันนี้ผม โพสต์มาหลายคลิปแล้วผู้ติดตามยังไม่เพิ่มเลย ตั้งห้าเจ็ดเองเอสซีเซเว่นแล้วเนี่ย เกือบซิกเซเว่นแล้วเนี่ย เดี๋ยว ยี่สิบเอ็ดคลิปเอง มาวิน ห้าหกสี่ คลิปใหม่ เพิ่งโพสต์ไปเมื่อวานนี้ ผมเปลี่ยนตัวละแล้วแต่มันเป็นภาพเก่าวันนี้ก็เปลี่ยนอีก ฮ่าฮ่าฮ่า วันนี้มาเล่นโซล่าสเมสกัน ไม่ได้เจอเกมนี้กันนานเลย ว่าดูดี มาเลือกระบบสุริเอ้ยไม่เอาดิ เออเล่นระบบสุริก็ได้ ถ้าเล่นอันนี้เสร็จล่ะ ไม่ได้ดาวเคราะห์ก็ได้ ข่อยบอซีเมนต์ ก็เลือกดาวเสาร์ ดาวเสาร์ที่เคยเห็นกันมานาน ลูกเป็นไรวะเนี่ย ใครเคยส่องดาวเสาร์แล้วมีเสียงบ้างคอมเมนต์ช่องผมมาด้วย แล้วมันมีอะไรด้วยเนี่ย เดี๋ยวแวะดูพฤหัสก่อน พฤหัสบดี ก็ไม่มีอะไรผิดปกติ ยกเว้นอุกกาบาตนี้แหละ ไอ้เซเลตมันมีไว้ทำอะไรวะ อุกกาบาตเซเลตเนี่ย เฮ้ what what is ใคร นี่ ใครรู้ถามไว้หน่อยอุกกาบาตเซเลต มีไว้มาชนโลกเนี่ย ตีเพื่ออะไรวะ พูดจริง ถามไว้ <coughs> ปอดพุทธชนะ ดาวพุธชนะ อย่างนี้ก็ไม่มีวงโคจรแล้วดิ พุธชนะถามไว้เพื่อ ก็รู้กันหมดแล้วไงเออ ไม่เคยเล่นเกมนี้มานานเลยโหลดมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ไม่ได้อัดคลิปมาสามแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยกว่าวันละ พฤหัสบดีสีชมพูดาวศุกร์สีฟ้าเจ็ดดาวเสาร์สีม่วง โอเล็กลงกว่านี้แหละเออ คอยบอซีมิน โอ้โหนี่ก็ดวงอาทิตย์ระเบิดซะหน่อย นั่นนั่นนะนะเอาไป เอาหลุมดำไป เพื่อไปดูดาวทั้งหมด ในระบบสุริยะ หลุมดำเพียงกระติ๊บเดียวเองดูดทุกอย่างได้หมดเลยเหรอวะ อืมนี่โคโจร มันก็ดูดดวงดวงอาทิตย์ไปหมดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลาก่อนนะ ลาก่อนนะดาวทั้งหมดในระบบสุริยะ เอาเล็งไปให้หมด มฤตยู ดาวยูเรนัสพลูโต พลูโตคืออยู่ไกลมาก เนปจูนล่ะ พุธล่ะ อาทิตย์ล่ะ ดวงอาทิตย์เล็กลง ดวงอาทิตย์ใหญ่ขึ้น ดวงอาทิตย์ใหญ่ขึ้น นี่แหละยิงมันเลยยิงมัน อ้าวอ้าว อ้าวอาทิตย์ อาทิตย์ อาดิดาโต ยิงมันเลย อ่ะไปเล่น ไปเล่นดาวเคราะห์กันเมนูหลัก นี่เพิ่งสี่วิเองนะ เรามาลองเล่นโลกกันก่อน เออยิงไม่ได้ ยิงไม่ได้นี่ โลกก็เกิดพายุทอร์นาโด ดวงจันทร์ชนโลก ในฉากมิสเตอร์เฟนเลย ดิน้ำก็จะทั่วโลกเว้ย แม่งก็ไม่เหลือก้อนเมฆอีกต่อไปเสือ ไป เอาดาบไว้ซิลเบอร์ไปกินไหม อ้าวกดไม่ได้กดไม่ได้วะกดนี่ไง ดาบไลท์เฟเบอร์ชัดเจน ใครที่ชอบดูคลิปฝากกดติดตามด้วยนะ พันล้านคน พระราชบดีสีส้ม โอ้โหมาถึงก็โฆษณาหลิววะ โฆษณาคนชัก เห็นมาสามแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยกว่าปี ไปเลย มันเป็นโฆษณาเว้ย นี่เห็นจุดยักษ์ ลาก่อนรหัส สวัสดีสีส้ม เวนาจีอาเดโอเฮียโซโซอาเปตาเปดีเจ เอ็ม อาปิโตลาซาอาเซเรไรดู มามาเล่นดวงจันทร์ดีมอสกัน ดวงจันทร์ดีมอส ไก่จัด ตามแผนตามแผนไม่เป็นอุกกาบาต เฮ้ย เฮ้ย ฮะ ฮะ อุกกาบาต คือยี่ ยี่ คิดไป เนี่ยไม่เป็นไรเลยเว้ย ดีมอสมันชนได้ไงวะ ได้ กูผิดคิดแผนแม่งไงสัตว์สันดาน ไม่ดาวโง่ เราสามารถทำให้โลกกัน ที่ได้ไม่นานเลยเว้ย ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน ที่นี่มันเป็นอีหยัง อัปะคิดใบด้วย จะทำให้มันกลายเป็นคุกกี้อีกไม่นาน เอาให้มันไม่ได้ โลกให้เป็นแต่ไปเลย เอาให้โลกเป็นแต่ไปเลย เหลือแต่คุกเศษคุกเนี่ย สติตลา ทีแรกก็เห็นอยู่มันคืออะไร พอไปดูคลิป easy ไปดูคลิปคนนั้นมา ลากดนะ แปดพันล้านคุณ โน่ ทำให้โลกกันคุกกี้ไปเลย คุกกี้ที่นาน ปาเราจะชวนไลฟ์เฟเบอร์มาเลย ไลฟ์เฟเบอร์ไม่สามารถโดน damage ตรงนี้ได้เว้ย ผมป้องกันตารางอยู่ ฟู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  ดวงจันทร์ชนโลกดวงจันทร์ชนโลก ตึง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 ไปให้ไกลหมด เหลือแค่สี่ร้อยว้าสี่ร้อยศูนย์คน สี่ล้านคน มาเร็วๆดิ ชิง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 เอาเกมแหลกไปเลย ให้โลกกลายเป็นโซไปหมด ปิงโซเซ่ เอาไลฟ์เฟเบอร์ไลฟ์เฟเบอร์มันจะมีการมีเป็นเลเวลด้วย ศูนย์พันล้านคน โลกได้จากกับคนไปหมดเลย ลาก่อนนะ โลก อืม มันเป็นอะไรวะ ไม่สามารถโดน damage ได้ ตรงกลางเนี่ย ตรงกลางไม่สามารถโดน damage ได้ อ้าวอ้าวเป็นไร อ๋อถึงนอนเฉียวถึง จริง จริง ตอนนี้ไอ้กล้วยเจ๋งมันมาเอฟเรานานแล้ว ใน ใน Roblox แต่ยังไม่ได้ยอมรับเลย อยู่ในเครื่องพ่อนี่แหละ คอยบอซิมิน นี่แหละนี่แหละโดน damage ได้ตรงกลาง ให้โลกไม่ไกลน้ำแข็งไปเลย ฮะ ใครชอบดวงอาทิตย์ยกมือ ผมยิงแม่งให้ระเบิดไปเลยอะ ความสำเร็จทำลายโลกหนึ่งพันล้าน เกียรติ ปลดล็อกความสำเร็จเหรอ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ผลึก นี่แหละมันยิงได้ยิงได้ที่โลกกันคุกกี้ไปแล้ว เมื่อกี้นี้อ่านความสำเร็จไม่ทันเลย เป็นไรดีอะโอ้ย เนี่ยไม่สามารถโดน damage ได้เว้ย ให้โลกกับน้ำแข็งไปเลย อ้า เดี๋ยวนี้มันยิงได้ไหม damage ปิดก่อนก่อน อ้าอ้าอ้า ลูกกับคุกกี้ไปละ ฝั่งนี้ขาวฝั่งนี้ดำ ลาก่อน สลาบอล จากกับฉัน ลาก่อน โลกวงกลม โลกคุกกี้ แหละ เออสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย